คงลำบากแต่ถ้ามีหนังสือสั่งการแล้วครับสามารถจะขอหนังสือทำหนังสือขอรถเป็นยานพาหนะไปได้เขาให้ ท้องเขตท้องถิ่นที่ผมอยู่นี่เขาให้ แต่ต้องมีหนังสือยกเว้นเป็นงานด่วนงานตายอะไรเงี้ยอนุโลมกันได้เป็นบางครั้งแต่ถ้า
ขอเดชะ องค์พระ รา ภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหา ราช ปิยะ ภูวไนย หลุดลงโลงใส่ของปวงประชา ขอ เดชะ องค์สมเด็จพระ ราชินี ผู้คุณ บารมีจักรีเลิศฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสาธุดี อา องค์พระสยมบรมราชันฝันลา เพลงบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหา ราชา สาธุดี มหา ราชินี เพื่อที่จะไปช่วย เหลือภัยพิบัติภัยธรรมชาติและเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันอื่นๆเป็นระยะยาวโดยการให้สั่งใช้กำลัง ไม่ต่ำกว่าห้าสิบคนต่อต่อผลัดเพราะฉะนั้นทางอปพรราชบุรีได้เตรียมการเรื่องนี้และวันนี้จะได้เตรียมการเน้นหนักในเรื่องนี้เป็นการด่วนเรื่องที่สามเรื่องของ เรื่องของการที่จะให้อปพร นั้นมีเรื่องของจุดบริการประชาชนได้ช่วยเหลือในเทศกาลของ ปีใหม่และต่อเนื่องไปจนถึงเทศกาลสงกรานต์ ในทั้งหมดทั้งสามเรื่องนี้และมีเรื่องของฝากจากกรมอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องสวัสดิการที่จะให้อปพรดีเด่นศูนย์อปพรอปพรเทศบาลตำบลดีเด่นเทศบาลเมืองดีเด่นและอบตดีเด่นอปพรจังหวัดราชบุรีได้ กำลังสำรวจว่าศูนย์อปพรในเทศบาลในอบตและเทศบาลเมืองว่ามีความเข้มแข็งขนาดไหนขณะนี้สามเรื่องเน้นหนักของกรมนั้นอปพรจังหวัดราชบุรีได้นำกำลังมาวันนี้เพื่อชี้แจงวัตถุประสงค์และชี้แจงให้ท่านประธานปิติธรรมทิติมนตรีได้รับทราบเป็น เป็นการด่วนและเป็นสร้างความเข้มแข็งให้กับอปพรจังหวัดราชบุรีบัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลเลิกแล้วขอเรียนเชิญท่านประธานนายปิติธรรมทิติมนตรีรองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีโปรดให้โอวาทเปิดการประชุมประชาคมในระดับจังหวัดราชบุรีครับ
ท่าน จิรพัฒน์ท่านเดชาท่านเทวัฒน์ ซึ่งเป็นข้าราชการ ใน สังกัดของ สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย จังหวัด ราชบุรี ท่านธรรมศักดิ์บุญเอิบ ประธานคณะกรรมการ ประสานงานอปพร จังหวัดราชบุรี และคณะ พี่น้องอปพร ของศูนย์อปพรจังหวัดราชบุรี ที่เคารพทุกคนครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยท่านเลยนะครับที่มาช้าไปประมาณสิบนาที พอดี วันนี้รถเยอะนะครับก็ ไม่ได้ให้ขับรถเร็วเท่าไหร่ นะครับเดี๋ยวพวกเราจะต้องมีงานทำ นะครับ ครับก็ ในนามของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีนะครับท่านเชิญชื่นบุญญานุสาวันนี้ท่านติดราชการนะครับจริงๆท่านอยากจะมาพบพวกเราด้วยตัวเองนะครับ อยากจะมาขอบคุณพวกเราทุกคนที่ ในรอบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะครับพวกเราชาวอปพรทุกคน ทั้งในระดับอำเภอระดับจังหวัดเนี่ยได้ช่วยกัน ปฏิบัติหน้าที่เพื่อช่วยเหลือพี่น้องประชาชน ที่ประสบภัย ต่างๆมาอย่างหนักตลอดทั้งปี โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงเทศกาลปีใหม่ห้าหก ก็ทราบว่าพวกเราก็ช่วยกันปฏิบัติหน้าที่อย่างเข้มแข็ง ไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยนะครับก็ ทำให้พี่น้องประชาชน ได้รับความสะดวกและก็ความปลอดภัย ถึงแม้ว่าในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่ผ่านมาเนี่ย จังหวัดราชบุรีก็มีสถิตินะครับของการเกิดอุบัติเหตุค่อนข้างจะเยอะนะครับแปดสิบสามครั้ง นะครับมีผู้เสียชีวิตไปแปดคนนะฮะ แต่ว่าทั้งแปดคนที่เสียชีวิตไปเนี่ยก็ประเมินแล้วเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นเหตุสุดวิสัย นะครับเป็นเหตุสุดวิสัยที่ ที่ เราก็ได้พยายามแล้ว
เรื่องเงื่อนผมไม่เป็นผมเป็นแต่เรื่องจุดๆๆนะครับ ดังนั้นถ้าเราอบรมทบทวนเพิ่มประสิทธิภาพประจำปีเนี่ยคือปีนึงเราอาจจะอบรมเพิ่มครั้งหนึ่งมันจะดีนะครับ ส่วนข้อสองนะครับ จะตั้งตัวแทนชุดเคลื่อนที่เร็วที่เห็นด้วยนะครับแล้วก็มีหลายท่านเสนอมาของประจำอำเภอนะครับ แล้วก็ในเมื่อมีชุดเคลื่อนที่เร็วแล้วควรจะมีชุดสนับสนุนนะครับเคลื่อนที่เร็วอาจจะยี่สิบคนสนับสนุนอาจจะอีกสักยี่สิบคนนะครับหรือถ้าเป็นยี่สิบห้าก็ยิ่งดีใหญ่เพราะจะสอดคล้องกับระดับเขตนะครับเพราะว่าให้หน่วยละห้าสิบคนนะครับ ข้อสามนะครับจะให้จังหวัดนะครับโดยท่านประธาน จัดหางบประมาณเพื่อก่อตั้งกองทุนสวัสดิการและ อุปกรณ์ อุปกรณ์พวกนี้รวมตั้งแต่เกี่ยวกับร่างกายเรานะครับเช่นนกหวีดไฟฉายเพื่อสะท้อนแสงนะครับ รวมไปถึงอุปกรณ์ที่เราจะไปช่วยเหลือเขาด้วย นะครับเคยเคยมีแล้วแต่ไม่รู้ไปไหนแล้ว ข้อสามครับจัด ข้อสี่
ขอแนะนำประธานกลุ่มก่อนนะคะศิลพัฒน์โลกกุศลจิตค่ะแล้วก็พี่สมศักดิ์เจริญราชบุรีนะคะเป็นรองประธานแล้วก็คุณจิติมาเป็นเลขานะคะ ของกลุ่มที่หนึ่งนะคะ เกี่ยวกับทิศทางและแผนงานอปพรจังหวัดราชบุรีปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ข้อแรกนะคะการพัฒนาศักยภาพของอปพรนะคะเราต้องการให้มีการฝึกอบรมนะคะ ในหลายๆด้านนะคะด้านการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยนะคะแล้วบางครั้งนะคะนอกจาก เราจะ เป็นอาสาจราจรแล้วนะคะ บางทีเราทำงานอยู่เนี่ย เกิดมีโจรผู้ร้ายมาอปพรเราผู้หญิงเยอะแยะเลย อยากให้มีการฝึกอบรมด้าน การต่อสู้ระยะประชิดนะคะไม่ใช่ว่าเราไปแล้วเราก็ช่วยไม่ได้เราก็ติดลำโพงเลยค่ะแล้วเราก็ล้มมันก็ไม่ถูกนะคะอย่างน้อยเราน่าจะ มี
ค่ะก็ต้องขอสวัสดีนะคะท่านประธานนะคะอปรจังหวัดราชบุรีนะคะ อันนี้นะคะกลุ่มสองนะคะเราก็จะขอแนะนำนะคะประธานกลุ่มนะคะ ปลัดชนะธิดาเกษตรศิลป์นะคะเป็นประธานนะคะแล้วก็ มีรองประธานนะคะ คุณชวลิตนะคะหงเย็นนะคะแล้วก็มี กรรมการนะคะของเราก็หลายท่านนะคะมีเลขานะคะคุณวิภาวรรณติ่งทองนะคะ สำหรับนะคะกลุ่มสองของเรานั้นนะคะเราก็ได้มีการ ระดมความคิดนะคะจากสมาชิกกลุ่มนะคะเราก็จะได้ ในเรื่องของการพัฒนาการปฏิบัติงานนะคะของอปรนะคะประจำจังหวัดราชบุรีนะคะในปีห้าหกนั้นนะคะเรามีแนวคิดอย่างไรนะคะเราก็ มีทั้งหมดสามด้านนะคะ สามด้านด้าน มีทั้งหมดนะคะทิศทางของเรานะคะเราก็ได้มาทั้งหมดสี่ด้านนะคะก็คือด้านแรกนะคะในเรื่องของการพัฒนาการปฏิบัติงานของอปพรนะคะด้านที่สองการเตรียมความพร้อมในเรื่องของ วัสดุอุปกรณ์นะคะแล้วก็ด้านที่สามการติดต่อสื่อสารในเรื่องของการประสานงานนะคะด้านที่สี่
ว่านะเรื่องที่อยากจะให้ อยากเห็นนะเพราะสำนักงานส่วนท้องถิ่นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะตั้งงบประมาณไว้ไม่ตรงจุดนะไม่ตรงจุดนะ แต่เราต้องการเพื่อกิจกรรมของอปพร แต่เขาตั้งไว้ในกว้างของอปพรเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วตั้งนะ แต่ มันความมุ่งหมายเนี่ย มันไม่ถึงข้างล่างนะอันนี้อันนี้เรียนไว้เบื้องต้นนะแล้วก็เรื่องที่สองนะ อยากต้องการให้ท้องถิ่นเนี่ยฝึกอบรมทบทวน เพิ่มศักยภาพ สักปีหรือสองปีต่อครั้งก็ได้นะแต่เนี่ยผมฝึกมาห้าปีแล้วตั้งแต่ปีห้าศูนย์ แล้วตอนนี้ยังไม่ได้ฝึกทบทวนอีกเลยของท้องถิ่นนะ และข้อที่สามนะอยากอยากขอสวัสดิการ เช่นเครื่องแบบ เครื่องแบบเนี่ยถ้าเราไปตัดเอง คือบอกตรงนะอปรก็ส่วนใหญ่รายได้น้อยไปตัดชุดมันก็ประมาณ เป็นเป็นพันนะอย่างผมเนี่ยห้าปีแล้วนะต้องติดให้มาชุดเดียว อบรมตั้งแต่ปีห้าศูนย์นะ ก็ได้มาชุดเดียวเช่นเบี้ยเลี้ยงออกตัว หรือเกี่ยวกับการมีงานที่ออกนอกเวลาหรือปฏิบัติหน้าที่นอกพื้นที่เนี่ย
สองกลุ่มรวมเป็นกลุ่มที่สามพูดตรงกันเป๊ะเลย เหมือนอย่างเราปั๊มความคิดกันมา พูดตรงกันเลยว่าเตรียมคน พัฒนาการ พัฒนาการวันนี้เดี๋ยวไปป้ายขึ้นที่สนามของอปพร สร้าง เสริมสังคม พัฒนาคนพัฒนาชาติเดี๋ยวไปดูได้ เหมือนอย่างคิดแทนผมไว้เลยแล้วอีกส่วนหนึ่งบอกว่า เมื่อพัฒนาการแล้วทำยังไงเตรียมความพร้อมเข้าสู่เรื่องของภัยพิบัติ ที่อาจจะเกิดขึ้นขณะนี้มันไม่รู้ว่ามาไม่รู้กี่ทิศทางสึนามิ มาจากวาตภัยมาจากอุทกภัย เป็นอะไรไม่รู้ภาคเหนือหนาว ภาคอีสานแล้ง ภาคใต้ฝนตกน้ำท่วม ของเราก็เลยเฉยๆไม่เกิดอะไรเลยเพราะว่าเราเป็นเมืองกายภาพของเราเนี่ยมันสมบูรณ์ไงครับแล้วแต่ก็อาจจะทำให้ดำเนินปั่นป่วนไปหล ครั้งเรื่องเขื่อนจะแตกเนี่ยครับพอข่าวออกมาที่ไรดำเนินทุกทีเนี่ยถามชัยพรได้ชัยพรรับข่าวสารเร็วก็จี้ไปยังท้องถิ่นเร็วท้องที่เร็วเพราะฉะนั้น ชัยพรถือว่าเรื่องการข่าวสารที่ท่านปลัดชนะธิดากำลังพูดถึงเรื่องของการสื่อสารสองเรื่องสื่อสารทางตรงก็คือทำยังไงวันนี้มีวิทยุพร้อมกันหรือยัง พร้อมแล้วครับวันที่แปดเนี่ยเราจะไปรวมพลังกันที่สุพรรณ พอได้พลังจากสุพรรณเสร็จกลับมาเราก็เตรียมการเลยหนึ่งห้าศูนย์หนึ่งห้าศูนย์กระจายสู่วิทยุของเราให้คมชัด แล้วก็ให้ทั่วถึงนะครับส่วนผู้บัญชาด้านโน้นต่อยังไงมาอีกที่หนึ่งแล้วก็รีเลย์มาอีกที่หนึ่งศูนย์จังหวัดที่ตั้งที่บอกตำรวจเพราะขณะนี้เรามีเครื่องโมบายแล้วก็ความถี่สูงแล้วก็เสาสูงด้วยเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ให้ไว้ใจได้ว่า เราทำแล้วแล้วกำลังจะทำต่อไป แต่เราจะไปอบรมเพื่อให้เราได้รับนิรโทษกรรมก่อนเพราะฉะนั้นถ้าเราถือเครื่องดำถือไปแล้วยังมีความผิดติดตัวอยู่ว่าเปรียบเสมือนถือปืนเถื่อนเนี่ยเราก็ไม่ไว้ใจ ใครเหมือนกันนอกจากเราจะไว้ใจตัวเราเองว่าตัวเราเองกลุ่มองค์กรเราเอง พิจารณาช่วยเหลือกันเองนะครับแล้วเรื่องที่สามที่ปลัดชนาธิดาเรื่องที่สี่ เรื่องของอุปกรณ์อุปกรณ์ผมบอกได้เลยจัดแรลลี่คราวนี้หนึ่งแสนบาทเนี่ยจัดชุดเครื่องแบบให้เลยกับคนที่จะแจ้งมาเป็น หน่วยเคลื่อนที่เร็วในวันนี้รับเฉพาะวันนี้แล้วจบเลยเพราะว่ารุ่นเก่าเนี่ยมียี่ห้าแล้ววันนี้จะสมัครอีกเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ จะจัดหาเงินประมาณหนึ่งแสนบาทจัดชุดให้เลยชุดก็คือเราคุยไว้เรียบร้อยแล้วชุดก็คือกางเกงดำเป็นเรื่องของกางเกงแบบอปพรเนี่ยครับแบบหนาๆพร้อมที่จะสู้ภัยน้ำฝนลมอุทกภัยความ อัคคีภัยได้เสื้อจะเป็นเสื้อยืดคอกลมคอปกมีสะท้อนแสงข้างหลังเขียนว่าหน่วยเคลื่อนที่เร็วอปพรจังหวัดราชบุรีและเขตสองสุพรรณบุรีด้วยข้างหน้าจะเขียนปักเลยคำว่า ที อาร์ ที แล้วก็มีเลขหมายเลขรหัสเลยสมมติว่ารหัสสมมติรหัสบัญชามีเป็นตัวเลขหมายเลขรหัสแล้วออกปฏิบัติการแล้วชุดนี้ห้ามใส่เลขโดยเด็ดขาดเพราะว่าเราจะต้องเอาไว้ปฏิบัติการเป็นของเรื่องของหน่วยเคลื่อนที่เร็ว สุดท้ายเลยของปลัดชนันทิดาคือเราได้ขอเรือ ไปที่ศูนย์เขตสองแล้ว ขอให้แต่ละจังหวัดได้มีเรือเคลื่อนที่เร็วติดล้อ ความแรงสี่สิบแรงม้าอัดคลื่นแรงสูงมาก เพื่อที่จะเอาไว้ช่วยผู้ประสบภัยอาจจะไม่ใช่ราชบุรี อาจจะเป็นประจวบอาจจะเป็นชุมพรอาจจะเป็นหลังสวนที่ประสบภัยเยอะ เราก็จะขึ้นไปช่วยเหมือนอย่างน้องน้ำมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แล้วสิ่งสำคัญที่ ที่พวกเราได้เห็นคือเครื่องมือที่พวกเราไม่เคยคาดคิดกันมาก่อน เวลาเราไปเราจะมีครัวเคลื่อนที่เร็วไปสองครัว ครัวของกลับใหญ่เทศบาลกลับใหญ่โดยคุณศิลพัฒน์เนี่ยวันนี้พูดถึงเรื่องคุณศิลพัฒน์มากหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวต่อไปจากนี้เราก็จะเริ่มเรื่องของ เรื่องของงบประมาณที่จะเข้าช่วยเหลือด้านอปพรจะมาจากทางไหนบ้างแล้วก็ครัวจากบ้านของผมถามว่าไปไหน ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรพอเกิดเหตุสิ่งที่พวกเราประสบกันมาโดยตลอดเลยคือหนึ่งอาหารไม่มีกินไม่รู้จะไปไหนไม่มีอาหารกินเพราะฉะนั้นเราเอาครัวของเราไปด้วยไปสี่สิบไปแปดสิบไปร้อยเราก็มีครัวของเราไปอยู่เจ็ดวันเราก็มีครัวเจ็ดวันกินอาหารสามมื้อ เพราะฉะนั้นแล้วก็เอาไปช่วยผู้ประสบภัยด้วย กินเหลือ อีกส่วนหนึ่งก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยด้วยนี่คือเรื่องของเครื่องมือที่พวกเราคิดขึ้นมาแล้วทำมาแล้วตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราถึงกลับออก สามสิบสี่ ครั้งแล้วเรายังเป็น ฟังให้ดีนะครับเดี๋ยวอาจจะออกข้อสอบเรายังเป็น เมืองที่ มีคนอพยพเข้ามาอยู่ ที่จังหวัดราชบุรี ยี่สิบเก้า ศูนย์อพยพ ที่พักพิงเราดูแลกันมาแล้วเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เราทำได้และเรากำลังจะทำต่อไปครับก็ตอบโจทย์สรุปตอบโจทย์เลยเพราะว่าผมกลัวว่าเวลาเราจะไม่พอเพราะฉะนั้นขอเชิญกลุ่มสุดท้าย ท่านผู้ชมครับ วันนี้อปพรจังหวัดราชบุรี ได้ มาใช้ห้องประชุมของ นายพิพัฒน์ ศรีเพชรพันธ์นายอำเภอบางแพ นะครับเพื่อที่ประชุมประชาคมในระดับจังหวัดราชบุรี ฟังความ ในใจและก็ความรู้สึกของท่านประธานครับท่านปิติธรรมนิติมนตรี รองผู้ว่าราชการจังหวัดราชบุรีที่ได้เดินทางมาเป็นประธานในวันนี้ครับเชิญครับนายครับ
ก็ในนามของท่านผู้ว่าการจังหวัดราชบุรีนะครับท่านชวนชื่นบุญญานุสา ขอขอบพระคุณพี่น้องชาวอปพรทุกคนนะครับที่ได้เสียสละทั้งกำลังกายกำลังใจในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนต่างๆโดยไม่เห็นแก่เงินแก่ตัวนะครับก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องชาวอปพรจังหวัดราชบุรีทุกคนครับ
นายพิพัฒน์ศรีเพชรพันธ์ด้วยครับนายอำเภอบางแพครับ ความรู้สึกครับ
ครับวันนี้ชาวอำเภอบางแพ วันนี้ขอภูมิใจอย่างยิ่งที่พี่น้องชาวอปพร ของจังหวัดราชบุรีและจังหวัดได้มา ร่วมอบรมสัมมนากันที่อำเภอ บางแพ ก็ขอ ขออธิษฐานว่าอำเภอบางแพพร้อมที่จะสนับสนุนและร่วมมือกับพี่น้องอปพรในการ
อปพร ราชบุรีวันนี้มีวัตถุประสงค์สามเรื่องใหญ่เรื่องแรกเลยคือเรื่องที่จะประชุมเรื่องของข้อมูลอปพรเพื่อรับค่าตอบแทนรายเดือนตามที่กรมได้มีหนังสือแจ้งมาที่จังหวัดนะครับเรื่องที่สองได้วางกองกำลังเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยในระยะสั้นและระยะยาวเพื่อที่จะตั้งกันเป็นผลัดนะครับช่วยเหลือผู้ประสบภัยอย่างต่อเนื่องเรื่องที่สามเรื่องของสวัสดิการเกี่ยวกับศูนย์อปพรดีเด่นและอปพรดีเด่นของจังหวัดราชบุรีครับรายงานสดจาก ห้องประชุม อำเภอบางแพ จังหวัดราชบุรีประเทศไทยครับ